วัฒนจงกลนะครับ จากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกล กสทบครับ ขอเชิญครับ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะ ครูอาจารย์โรงเรียนที่มาแนะแนวนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนมัธยมที่ปีที่3นะคะ ปีที่3ของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะคะ คุณครูนะคะ ชื่ออาจารย์นภาพินนะคะ หรือเรียกว่าอาจารย์แปรก็ได้ค่ะ ครูมาจากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลขสทบ รู้จักกันไหมคะ ใครรู้จักบ้างคะ เคยได้ยินชื่อไหมอุ้ยมีคนยกมือด้วยนะคะ นะคะ โรงเรียนครูนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์นะคะ ตรงข้างหลังเมืองทองเลย ติดถนนใหญ่นะคะ ข้างหน้าเป็นเครื่องบินนะคะ เป็นโรงเรียนในสังกัดของพบนะคะ ของทหารนะคะ เราเปิดรับสมัครนะคะ ระดับปวชนะคะ จบปวช ระดับปวช จบมัธยม3นะคะ ก็สามารถต่อ เราจะมีสาขาช่างยนต์นะคะ ช่างไฟฟ้ากำลัง และอีกอันหนึ่งก็คือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เรารับผู้หญิงด้วยนะคะ รับผู้หญิงด้วยนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ติดถนนแล้วก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้ แล้วก็ต่อรถโดยสารมาได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูก็จะมาแนะแนวแนะนำโรงเรียนนะคะ ให้เป็นที่รู้จักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปเจอครูที่บูธได้นะคะ ไปสอบถามข้อมูลนะคะ โรงเรียนก็มีทุนการศึกษาให้สำหรับบุตรข้าราชการนะคะ บุตรข้าราชการทหาร ใครเป็นบุตรข้าราชการทหารก็มีทุนการศึกษาให้ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีทุนเรื่องตอบแทนทุนทรัพย์นะคะ
ไม่เป็นไร
ทุนเรียนดี
แต่ตัวเชิด
ทุนจิตอาสา มีหลายทุนนะคะ แล้วก็สามารถผ่อนชำระค่าเทอมได้ ค่าเทอมนะคะ 11,000 บาท รวมทุกอย่างแล้วนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหนังสือ ค่ากิจกรรมทุกอย่างนะคะ เทอมที่2นะคะ ไม่เกิน 7,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนได้ด้วย 3 งวดนะคะ แบ่งเบาภาระไป กยศก็กู้ได้นะคะ ก็ถ้านักเรียนสนใจนะคะ ที่จะศึกษาต่อกับโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลขสทบนะคะ
นะฮะ ติดเลยนะ
ก็ให้ไปติดต่อครูที่บูธนะคะก็ไปสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะคะ
เออ อย่างนี้มาเลยโอเค
นี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับที่ให้เกียรติโรงเรียนครูนะคะ มาแนะแนวมาแนะนำเรื่องการศึกษานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ครูฝากไว้นิดนึง ก็คือไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ก็ขอให้เราชอบให้เรารักนะคะ
ครับ เอออย่างนี้ไปเลย
ให้เป็นเส้นทางที่นำพาเธอไปสู่เป้าหมายของเธอนะคะ มีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมายแล้วก็ทำให้มันที่สุดนะคะ ไม่ว่าเธอจะเรียนม.ปลายหรือเธอจะเรียนสายอาชีพนะคะ ก็
ได้อ่ะยังดีแจ๋วละ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ วันนี้ที่โรงเรียนมีกีฬาสีใช่ไหมครับ นักศึกษาก็เลยไม่ได้มาด้วยนะ นักเรียนครับไปทั้งหมด 12 สถาบันแล้วข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ พวกคุณจะไปต่อไหม ข้างหลังคุณทำอะไรทำไมมีเสียง จัดงานแบบนี้ไม่ได้จัดได้ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนจะว่างมาหาพวกคุณนะ ตั้งใจด้วย เดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยให้เข้าบูธ2โรงเรียนที่จะกลับ ช่วงก่อนเที่ยงนี้นะครับจะขออีกหนึ่งโรงเรียน นะครับคือ โรงเรียน